การเดินทางโดยรถไฟนั้น ถือเป็นความสะดวกอย่างยิ่งครับสำหรับหลายๆท่าน เพราะประหยัดและมีความปลอดภัยสูง ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบโดยสารรถไฟ เพราะทำงานอยู่ในกรุงเทพ แต่บ้านเกิดอยู่ปากใต้ครับ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช การเดินทางโดยรถไฟเป็นทางเลือกที่เหมาะสมกับผมมากที่สุด แต่ถ้าจะพูดถึงเรื่องผี เรื่องลี้ลับ ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะครับ เพื่อนร่วมทางหลายๆคนก็เคยเล่าให้ผมฟังว่า เจอนั่นเจอนี่แปลกๆ อย่างเช่นโดนผีอำ นอนตู้นอน แล้วเหมือนมีคนมานอนทับ ได้ยินเสียงร้องไห้โหยหวนบ้างล่ะ บางคนเคยเจอจองตู้นอนเอาไว้ แล้วปรากฏว่ามีคนเดินไปเดินมาทั้งคืน พอเปิดผ้าม่านออกไปดูก็ไม่พบใคร แจ้งกับเจ้าหน้าที่ประจำตู้ เขาก็บอกว่าดูแลอยู่ ไม่มีใครเดินไปไหนมาไหนนานขนาดนั้นหรอก เพราะว่ามันดึกแล้ว อย่างมากก็มีคนไปเข้าห้องน้ำ ก็หลอนๆจนนอนไม่หลับกันทั้งคืนครับ ส่วนตัวผมเองนั้น ก็เคยเจอประสบการณ์ผีหลอกบนรถไฟมาเหมือนกัน เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่เจอ แม้กระทั่งวันนี้ ผมก็ยังใช้บริการโดยสารรถไฟอยู่ตลอด แต่ผมก็ระวังตัวมากขึ้นครับ ไม่ได้กลัวโจรนะครับ แต่ว่ากลัวผี ก็มีการพกพระเครื่อง หลวงพ่อหลวงพี่ติดตัวเอาไว้ เพื่อความสบายใจ เพราะถึงอย่างไรการเดินทางโดยรถไฟ มันก็ดีที่สุดสำหรับผม และใครหลายๆคนครับ เมื่อครั้งที่ผมได้เจอเหตุการณ์หลอนๆครั้งนั้น ผมได้จองตู้นอนชั้นสองเอาไว้ วันนั้นทุกอย่างก็เป็นปกติ ผมจองตั๋วล่วงหน้าเอาไว้ และขึ้นรถที่สถานีบางซื่อ รถออกประมาณหกโมงเย็น ตอนนั้นเจ้าหน้าที่รถไฟก็ยังไม่ได้มาปูเตียงให้นะครับ ผมก็นั่งคุยกับเพื่อนร่วมทาง ซึ่งเป็นคนใต้เหมือนกัน ก็ถามสารทุกข์สุขดิบ และคุยเรื่องทั่วๆไป จนกระทั่งเริ่มมืด เจ้าหน้าที่ก็ค่อยๆทยอยปูเตียงให้กับผู้โดยสารครับ หลังจากที่ปูเตียงของผมเสร็จ ผมก็เอนตัวนอนเล่นโทรศัพท์ เพราะเพิ่งค่ำเองครับ ผมก็ยังไม่ง่วง ระหว่างที่ผมกำลังนอนดูคลิปในโทรศัพท์อยู่นั้น อยู่ๆที่หน้าต่างก็มีอะไรบางอย่างดำๆผ่านวูบไป พอผมหันไปมองก็ไม่พบอะไรแล้วครับ ผมคิดว่าคงเป็นต้นไม้ใบไม้ข้างๆที่มันโดนหน้าต่าง ไม่มีอะไรหรอก เลยตั้งหน้าตั้งตาจดจ่ออยู่กับโทรศัพท์ แล้วอยู่ๆไอ้เงาดำๆนั้น มันก็วูบผ่านหน้าต่างข้างๆผมไปอีกครับ คราวนี้ผมร้องเฮ้ย แล้วหยันตัวลุกขึ้นชะเง้อมองออกไปข้างนอกหน้าต่าง แต่ก็ยังไม่พบอะไรครับ จะเป็นไปได้ไหมว่าผมตาฝาดตั้งสองรอบ ตอนนั้นผมใจไม่ดีแล้วครับ รีบคลุมโปงปิดตาทันที สิ่งที่ควรได้ยิน มันน่าจะเป็นแค่เสียงรถไฟแล่นไปตามรางถูกต้องไหมครับ แต่ขณะที่ผมนอนอยู่ใต้ผ้าห่ม และหันหลังให้กับหน้าต่าง ผมกลับได้ยินเสียงเหมือนกับใครบางคน เอาเล็บมาเคาะที่กระจก แล้วเอาเล็บกรีดกระจก จนเสียงบาดแก้วหู แม้จะกลัว แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ผมก็หันไปมองที่หน้าต่างโดยทันที แล้วสิ่งที่ผมเห็นก็คือ บางสิ่งบางอย่าง ที่มีลักษณะคล้ายกับมนุษย์ กำลังเกาะอยู่ที่กระจกรถไฟ แต่ลักษณะของมัน มีหน้าตาที่บิดเบี้ยว มีฟันเหมือนปลา ลิ้นยาวเป็นศอก กำลังลากเลียไปที่บานกระจกหน้าต่าง ดวงตาของมันแดงปลั่ง และถลนออกมานอกเบ้า ในตอนนั้นผมกลัวมาก ร้องโวยวาย พยายามตะเกียกตะกายหนีตามสัญชาตญาณ จนร่วงลงมาจากที่นอน จนคนทั้งตู้ ต่างก็ตื่นขึ้นมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าหน้าที่รถไฟรีบวิ่งมาดู และช่วยพยุงให้ผมลุกขึ้นนั่งบนที่นอน ผมรู้สึกเจ็บแขน และรู้สึกว่าเหมือนจะแขนหัก ทุกคนเข้ามามุง และถามว่าเกิดอะไรขึ้น ผมตอบด้วยน้ำเสียงลนลานว่าผมโดนผีหลอก เจ็บก็เจ็บครับ ตรงหัวไหล่ก็เหมือนจะหลุด ผมมองหน้าเจ้าหน้าที่ ก็เห็นเขาถอนหายใจ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร ผมนึกเดาเอาว่า เขาคงจะรู้แหละว่าเกิดอะไรขึ้น และมันคงเคยเกิดเหตุการณ์ทำนองนี้มาแล้วแน่นอน แต่จะคาดคั้นตรงนี้ ก็กลัวผู้โดยสารคนอื่นๆ จะตื่นตระหนกกันครับ ผมเลยขอไปนั่งอยู่กับเจ้าหน้าที่ที่ตรงท้ายตู้โดยสาร ซึ่งเขาก็ตกลงครับ เจ้าหน้าที่รถไฟประจำตู้นอน นำโกโก้ร้อนที่เขาพกใส่กระติกน้ำร้อนมาให้ แล้วถามอาการบาดเจ็บที่แขนของผม ซึ่งมันก็ยังไม่ดีขึ้นเลยครับ เขาเลยเอายาแก้ปวดให้กิน และให้ยานวดมาด้วย เขาแนะนำตัวว่าชื่อโหน่ง ให้ผมเรียกโหน่งก็ได้ เพราะอายุเราก็น่าจะรุ่นราวคราวเดียวกัน ผมเลยถามโหน่งว่าที่ผมเห็นมันคืออะไร มันเคยเกิดขึ้นใช่ไหม เพราะดูโหน่งจะเฉยๆกับเหตุการณ์ที่ผมพบเจอมาก ตอนที่เล่าให้ฟัง ไม่เหมือนกับคนอื่นๆ ที่ค่อนข้างจะแตกตื่นอยากรู้อยากเห็น โหน่งเลยบอกว่า จริงๆมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมานานมากแล้ว แล้วก็ไม่ค่อยมีใครเห็นแบบที่ผมเห็น มานานมากแล้วเช่นกัน เรื่องมันเริ่มต้นเมื่อสิบกว่าปีก่อน ตอนที่เขาได้ทำงานประจำการบนรถไฟขบวนนี้ใหม่ๆ มีคนแอบขึ้นรถไฟแล้วถูกจับได้ เขาก็วิ่งหนี แต่หนียังไงก็ไม่รู้ ไปล้มตรงที่ต่อระหว่างแต่ละขบวน ทำให้ตกลงไปแล้วถูกรถบดขยี้เละเลย กว่ารถจะหยุด และติดต่อเจ้าหน้าที่มาดูเหตุการณ์ คนนั้นก็เหลือแต่เศษเนื้อไปแล้วครับ หลังจากนั้นก็มักจะมีคนเห็นชายปริศนา เนื้อตัวเต็มไปด้วยเลือด มานั่งระหว่างตู้รถไฟบ้าง มาไต่อยู่ตามหน้าต่างขบวนรถไฟบ้าง บางทีก็มาร้องโหยหวน คลานลากเศษเนื้อเศษกระดูกของตัวเอง อยู่ตามทางรถไฟ ตอนโพล้เพล้ ให้คนที่สัญจรไปมาได้เห็น จนต้องนิมนต์พระมาสวดล้างอัปมงคล และแผ่เมตตาให้ โหน่งเล่าว่าช่วงแรกๆที่เขาเฮี้ยนมากๆจะมาเดินตัวเละเทะอยู่บนขบวนรถไฟ ให้ทั้งคนทั้งผู้โดยสาร พากันหลอนจนเกิดอุบัติเหตุ มีคนวิ่งหนีผีแล้วตกรางรถไฟตายไปหลายคน เหมือนว่าเขาจะต้องการตัวตายตัวแทน หรือไม่ก็ไปเป็นบริวารของเขา หลังจากนั้นเมื่อเกิดเรื่องบ่อยขึ้น รถไฟขบวนนี้ก็กลายเป็นรถไฟผีที่ต้องจอดงดใช้บริการอยู่เป็นปีๆ ก่อนที่จะนำมาปรับปรุงใหม่ และอัญเชิญพระมาทำพิธีครั้งใหญ่ ถึงได้เริ่มนำกลับมาใช้บริการอีกครั้ง และโหน่งก็ได้กลับมาประจำการเหมือนเดิมด้วย แล้วก็ไม่เคยมีใครได้เห็นพวกผีมาไต่ตามขบวนรถไฟอีกเลย จนกระทั่งคืนนี้แหละครับ ส่วนตัวเขาเองก็ไม่เคยเห็นหรอก อาจเพราะดวงไม่สมพงษ์กัน และเขาก็คิดว่า มันดีแล้วล่ะ เขาไม่ได้กลัวผีหรอกครับ แต่ก็ไม่เคยคิดอยากเจอ สรุปว่าผมซวยหรือยังไงก็ไม่รู้ ที่ได้มาเจอสิ่งที่ใครต่อใครไม่ได้พบเจอมานานแล้ว ผมขอโหน่งนั่งอยู่กับเขา และบอกให้โหน่งหลับได้ตามสบายเลย ผมนั่งอยู่คนเดียวได้ โหน่งยิ้มและไม่ได้ว่าอะไร เขาเอนตัวพิงพนัก แล้วหลับตาลง ในขณะที่ผมนั่งจิบโกโก้อุ่นๆไปเรื่อยๆ สายตาก็มองไปรอบๆด้วยความหวาดระแวงครับ ไม่ได้รู้สึกง่วง ไม่อยากหลับ ใจยังเต้นไม่เป็นจังหวะ ผมไม่ได้มีสัมผัสพิเศษอะไรนะครับ เหตุการณ์แปลกๆผมก็ไม่เคยพบเจอ ยิ่งมาได้เห็นผีแบบจะๆแบบนี้ มันเป็นครั้งแรกของผมเลยครับ ผมทั้งกลัวทั้งหลอนจนไม่เป็นทำอะไร คิดว่าคงนั่งตาแข็งแบบนี้ไปจนถึงสถานีที่จะลงโน่นแหละครับ ขณะที่ผมนั่งเอาผ้าห่มห่อตัวอยู่นั้น สายตาของผมก็เหลือบไปเห็นบางสิ่งบางอย่างที่หน้าต่างครับ แสงไฟวูบวาบจากข้างทาง ที่รถไฟแล่นผ่าน ทำให้ผมเห็นร่างดำทะมึน กำลังคลานอยู่ที่หน้าต่างรถไฟ ผมร้องออกมาด้วยความตกใจ จนโหน่งตื่นขึ้นมาแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้น ผมก็บอกว่ามันมาอีกแล้ว ไอ้ผีพวกนั้นมันมาอีกแล้ว ทีนี้มันมากันหลายตัวเลยครับ โหน่งบอกให้ผมใจเย็นๆ แล้วเขาก็หันไปมองที่หน้าต่างบ้าง คราวนี้โหน่งผงะ ในตอนที่ผมกำลังก้มหน้าก้มตาเอาผ้าคลุมหัว แล้วโหน่งก็ดึงร่างผมพาออกไปจากที่ตรงนั้น โหน่งใช้วิทยุสื่อสารไปยังตู้ขบวนอื่น แล้วก็พาผมไป โหน่งบอกว่า เดี๋ยวหัวหน้าจะมาดูแลที่ตู้นี้เอง ส่วนเราไปอยู่ที่อื่นก่อน ไอ้ตู้ที่เป็นตู้นอนเราก็ไม่เห็นอะไรหรอกครับ เพราะมีผ้าม่านที่ผู้โดยสารปิดเอาไว้ แต่พอเป็นตู้นั่งที่ไม่ได้มีผ้าม่าน เชื่อไหมครับ ทั้งสองฝั่งรถไฟ เต็มไปด้วยร่างลักษณะเหมือนคน แต่เนื้อตัวเต็มไปด้วยเลือด บางคนก็แขนขาบิดเบี้ยว หัวกลับไปอยู่ด้านหลัง บางคนขาขาด แขนขาดลุงลิง ไม่สมประกอบ บางคนก็มีเพียงครึ่งตัวเท่านั้น ต่างไต่วิ่งไล่ตามพวกเรา โชคดีที่ตอนนี้ดึกมากแล้ว ทำให้ผู้โดยสารหลับกันหมด บางคนที่ยังไม่หลับ ก็มองพวกเราแบบงงๆ เหมือนกับว่าพวกเขาไม่เห็นสิ่งแปลกเหนือธรรมชาติ อย่างที่เราสองคนเห็นนะครับ เราสองคนเดินมาเจอหัวหน้าฝ่ายให้บริการ ผมขอเรียกแบบนี้นะครับ เพราะไม่รู้ตำแหน่งอะไรกับเขาหรอก หัวหน้าพาพวกเราไปยังตู้เสบียง ซึ่งตอนนี้ปิดให้บริการแล้ว และถามว่าเกิดอะไรขึ้น ผมกับโหน่งยังคงตัวสั่น และมองไปยังหน้าต่างทั้งสองด้านอย่างเลิ่กลั่ก ในขณะที่รถไฟยังคงแล่นผ่านเส้นทาง แสงไฟวูบวาบฉายชัดเข้ามาผ่านกระจกหน้าต่างที่ปิดสนิท แต่พวกเราก็ไม่เห็นอะไร โหน่งเป็นคนเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับหัวหน้าฟังครับ ตอนแรกหัวหน้าก็เหมือนจะไม่เชื่อนะครับ แต่พอได้เห็นหน้าตาของเราสองคน ก็พยักหน้าฟังอย่างเข้าอกเข้าใจ แล้วบอกให้พักก่อน ในนี้ปลอดภัยแน่นอน เพราะได้ลงยันเอาไว้แล้ว ตอนที่ทำการปรับปรุงรถไฟครั้งก่อน ส่วนหัวหน้าก็ต้องไปดูแลผู้โดยสารแทนโหน่งครับ ผมกับโหน่งนั่งอยู่ในตู้เสบียงอาหารจนถึงเช้า พอถึงสถานี ผมก็ต้องลงครับ เพราะพ่อแม่มารอรับอยู่แล้ว บ้านผมอยู่อีกอำเภอหนึ่ง แต่การลงรถที่สถานีนี้ ถือว่าสะดวกที่สุดแล้ว ก่อนกลับผมกับโหน่งได้แลกไลน์แลกเฟซเอาไว้พูดคุยกัน ผมเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับพ่อกับแม่ได้ฟัง พวกท่านเลยพาผมแวะที่วัดสวนขันครับ ซึ่งเป็นวัดที่พ่อท่านคล้าย พระเกจิอาจารย์ดัง ซึ่งเป็นที่นับถือของคนใต้ เคยจำวัดอยู่ที่นี่ ก่อนท่านจะมรณภาพไปนานแล้ว พ่อกับแม่พาผมไปรดน้ำมนต์ และไหว้ขอพรพ่อท่านคล้าย ก่อนจะพากันกลับบ้าน แม่บอกว่าคงเป็นคราวซวยของเราแหละลูก รถไฟเป็นยานพาหนะที่อยู่คู่คนไทยมานับร้อยร้อยปี รถไฟบางขบวนมีใช้งานมานาน ย่อมมีประวัติในเรื่องลี้ลับเป็นธรรมดา ต่อไปนี้ก็ทำบุญทำทานให้เยอะหน่อย พวกภูตผีเหล่านั้น เขาก็แค่มาขอส่วนบุญ หรือไม่ก็อยากหลอกให้เราตายตกไปตามเขา แต่หากเราทำบุญให้เขาก็คงไม่มาราวีอีก ผมกับโหน่งยังคงติดต่อกันอยู่ โหน่งบอกกับผมว่าตอนนี้ได้ขอย้ายไปอยู่ขบวนอื่นแล้ว เพราะทนไม่ไหวกับเรื่องที่เจอในคืนนั้น เขาบอกว่าตั้งแต่รถไฟเปิดทำการมาสองครั้ง ทั้งผู้โดยสารทั้งเจ้าหน้าที่หลายคน ได้พบเจอเรื่องลี้ลับผีหลอกกันมากมาย แต่ตัวเขาเองเพิ่งเคยพบเจอก็ครั้งนี้แหละ แล้วมันก็น่ากลัวมากๆโหน่งบอกด้วยว่า ตัวเขาเองก็ต้องไปวัดรดน้ำมนต์เหมือนกัน ถึงกับจับไข้ต้องหยุดงานตั้งสองสามวัน แถมผมยังร่วงแทบหมดหัว ถือว่าอาการหนักของผมมากเลยครับ ต่อให้เจอเหตุการณ์อันน่าสยดสยองในครั้งนั้น แต่ทุกวันนี้นอกจากจะขับรถกลับบ้านเองแล้ว ผมก็ใช้บริการรถไฟเหมือนเดิมนะครับ อย่างที่บอก ผมนิมนต์หลวงพ่อ หลวงลุง หลวงพี่มาเต็มคอ ผีที่ไหนจะกล้ามาหลอกผมอีก ก็ให้มันรู้ไปครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวหลอนที่เกิดขึ้นกับการโดยสารรถไฟ เพื่อนๆท่านไหนมีเรื่องราวหรือประสบการณ์ที่คล้ายกับเรื่องที่ผมเล่า ก็อย่าลืมแชร์ประสบการณ์ไว้ที่คอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการหาเรื่องหลอนๆมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันอีกนะครับ สำหรับคืนนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ